เท่าที่เรารู้มาเลยว่าเราได้ไปมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมในส่วนใหญ่ คุณหมอก็จะบอกว่าเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะก็คือความหมายคือเปลี่ยนแบบทั้งหมด ซึ่งเราจะเห็นว่าคือแบบนี้นะครับ คือ เปลี่ยนทั้งสองด้านด้านในและด้านนอก คนไข้ก็จะหายเจ็บปวดแต่ว่าจะนานนิดนึงอาจจะประมาณเดือนครึ่งหรือ3เดือนแล้วก็ อาการเจ็บปวดหลังผ่าตัดก็จะค่อนข้างสูง แต่ วิธีการผ่าตัดแบบใหม่เนี่ยที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เรามีคือว่าเรา เปลี่ยนเฉพาะ บางส่วนแค่ ครึ่งเดียว ทำไมต้องครึ่งเดียวเพราะว่า
ขอเชิญคุณสุมาลีปา
โดยปกตินะคน 50% เนี่ยข้อไม่ได้เสียไปทั้งหมด
ค่ะ ติดต่อ UA ค่ะที่สอง
จะเสียด้านในหรือด้านนอกเท่านั้น ถ้าคนไข้เสียแค่ด้านใดด้านหนึ่งเราก็จะเปลี่ยนแค่เพียงด้านเดียว เพื่ออะไรเพื่อทำให้เราฟื้นตัวได้ดีหลังจากการผ่าตัด ข้อเข่าหลังผ่าตัดก็จะเหมือนกับเข่าธรรมชาติเลย การใช้งานหลัง3เดือน ส่วนใหญ่คนไข้จะบอกว่าลืมไปว่าเคยผ่าตัดเพราะว่าความรู้สึกหลังการผ่าตัดหลัง3เดือนจะเหมือนเข่าธรรมชาติ แผลเล็กหลังผ่าตัดน้อยและความคาดหวังนะครับ การผ่าตัดอันนี้อยู่ไปตลอดชีวิตไม่ต้องผ่าตัดมาไม่ต้องมาผ่าตัดซ้ำซ้อนปัญหาอย่างหนึ่งที่คนไข้ชอบถามหมอนะครับว่าคุณหมอ เหลือไว้ทำไมอ่ะอย่ามันจะเสื่อมหรือเปล่าอันนี้ตอบได้เลยครับว่าไม่เสื่อมนะครับหลังจากเราผ่าตัดเปลี่ยนครึ่งหนึ่งเนี่ย ข้อเข่าจะกลับมาเป็นปกติ การดำเนินของโรคข้อเข่าเสื่อมจะหยุดลงนะครับ ส่วนที่เหลือจะไม่เสียมากขึ้น ที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คืออายุมากขึ้นกว่า50ปีเนี่ย เซลล์เราจะไม่สามารถสร้างเซลล์มาทดแทนได้อยู่แล้วผู้หญิงอีกปัจจัยหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าหมดประจำเดือนซึ่งทำให้ฮอร์โมนไม่สามารถกระตุ้นเซลล์กระดูกอ่อนได้แต่ว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยเป็นคำถามที่ดีคืออะไรบ้างเราต้องลดมันเช่น น้ำหนักที่เจอบ่อยๆเราต้องลดน้ำหนักอย่าเป็นคนอ้วนนะครับ 2ออกกำลังกายที่ มีความพอดีต้องเป็นกลุ่ม aerobic exercise ใช่ไหมปั่นจักรยานว่ายน้ำวิ่งจ็อกกิ้งอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเล่นฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลอย่างเงี้ยก็เล่นด้วยความพอดีชั่วโมงนึงอะไรเงี้ยก็พอถ้าเล่นแบบมากๆเข่าเราก็จะเสื่อมได้ แล้วก็อาชีพบางอาชีพ ยืนนานเดินเยอะอย่างนี้ถ้ามีเวลาว่างนะครับ
ขอเชิญคุณประทุมสิริยง
เราก็ต้อง
ติดต่อจุดสองปรับรายงานค่ะ
นั่ง
ขอเชิญคุณณรงค์แก้ววัฒนาติดต่อจุดสองปรับรายงานค่ะ
แล้วก็ พักแล้วออกกำลังกายนะครับจะ
ขอเชิญคุณ
ได้แรงกระทำต่อเข่าน้อยจะได้ลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อม
เฉลิมชัยสัปดาห์สิงห์ติดต่อจุดสองปรับรายงานค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณเริ่มใกล้ๆ50ประมาณ48 คนอายุมากที่สุดที่หมอผ่าไปน่าจะ 93 ประมาณนี้ครับ 48 9 ถึง 93 แต่จะมีบางคนที่เป็นโรคที่ไม่ข้อเข่าเสื่อมก็มีนะครับ เกิดจากเส้นเลือด ข้อเข่าขาดเส้นเลือดมาเลี้ยง อุบัติเหตุนี่อาจจะอายุน้อยกว่านั้น ซึ่งคนอายุน้อยที่สุดที่หมอทำนี่คืออายุ เปลี่ยนข้อเข่าเทียมคือ 42 เขาคือเอ็นไขว้หน้าเขาฉีกขาดและทำให้ข้อเข่าเสื่อม เราก็สามารถที่จะเปลี่ยน ข้อเข่าบางส่วนให้กับคนไข้ที่มีข้อเข่าเสื่อมจากเส้นเอ็นฉีกขาดได้เหมือนกัน โอ้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ จริงๆก็ จะหนึ่งก็คือว่าจะต้องเสียด้านใดด้านหนึ่ง และเอ็น ควรจะต้องปกติ ในข้อเข่าใช่หรือเป็นเอ็นถ้าไม่ปกติต้องเป็นเอ็นที่ซ่อมได้รวมกัน ก็คือเป็นระยะโรคที่เป็นระยะเริ่มต้นละกัน สามารถเปลี่ยนบางส่วนได้ถึงปานกลาง แต่ถ้าเกิดเป็นระยะสุดท้ายที่เสียไปทั้งหมดแล้วและเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนข้อเทียมแบบทั้งหมดให้ แต่ยังไงเสียเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยหมอก็คาดหวังว่าอยู่ไปตลอดชีวิตได้มันเหมือนกัน แต่บางส่วนมีความรู้สึกเหมือนข้อธรรมชาติ อันนี้อาจจะมีเสียงดังบ้าง ลักษณะเหมือนแล้วแบบ เราเคยผ่าตัดมาแล้วมีข้อเทียมในร่างกาย แต่ว่าหายปวดได้เหมือนกัน ทุกคนก็จะคิดว่าแบบครึ่งหนึ่งราคาต้องถูกลงครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ว่ามัน ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นราคาข้อเท่ากันเลย ใช่ เลยทำให้ค่าใช้จ่ายที่มาที่ธรรมศาสตร์ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนทั้งหมด หรือเปลี่ยนครึ่งหนึ่งเนี่ยราคาเท่ากัน การผ่าตัดของหมอจะผ่าตัดเมื่อเรา เจ็บมากเพียงพอที่ใช้ชีวิตประจำวันเราเจ็บอะเรายืนเราเดินเราเจ็บ เราเที่ยวไม่ได้เราออกกำลังกายไม่ได้อย่างนั้นหมอถึงจะทำให้ แต่ถ้าเกิดเป็นโรคแล้วลดน้ำหนักออกกำลังกายแล้ว ดีขึ้นไม่เจ็บปวดทรมานก็ไม่มีความจำเป็นต้องทำ ถ้ามีความสนใจอยากมีความ มาปรึกษาว่าเปลี่ยนข้อเทียมบางส่วนเป็นยังไงไม่จำเป็นต้องมาผ่าตัดก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากมาเจอกันตัวเป็นๆนะครับ ก็เป็นวันพุธนะครับ 9 โมงถึงเที่ยง วันอังคารกับวันศุกร์ 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะครับ